ไป ต้องกูไปเล่นไหนดีวะเนี่ย เหลือมิด
ฮัลโหลผู้คุม
โล
ไปอยู่ที่ไหนมา
เออหายไปไหนมา
ไปเล่นเคาน์เตอร์มาตาหนึ่ง
เป็นไงล่ะ
ไม่ได้มานาน่า
บานาน่ากล้วยกล้วยเงินล้านเหรอพี่กล้วยสแกมอะ
เฟอร์สแกม
กดสแกม เตอร์
ว่า
โดยอินเซอร์ไอ insurgency ลบไปอย่าง
ลบไปแล้วทำไม
ว่า
ชวนเล่นอ่ะ
ถูกต้อง
เอ๋ย
เอ้ย
เล่นยิงใครไม่เคยได้เลยเกมเหี้ย
ไม่เป็นไรไม่ไม่แปลกใจ
นั่งดูเลสรีวิวไป
เหี้ย แมงมุมแพ้นี่นี่หว่าวิด็อกเตอร์ เอ้ยวอลล็อก
นี่ลอง test จริงไลฟ์อีกรอบหนึ่ง
นี่ ช่วงนี้หาเกมยิงเล่นไม่ค่อยจะสนุก นี่กลับไปเล่นเบสโซก็รู้สึกเบื่อนะตอนนี้ รอเกมพี่คิมนะ
รอเกมไปนะ
รอเกมของพี่คิม
เกมของพี่คิม
คงไม่ได้สร้าง
ก็ว่าอยู่เอ๊ะพี่คิมสร้างเกม
พี่คิมแนะนำมา
มึงบอกเกมของพี่คิมกูเลยบอก
เกมที่พี่คิมส่งลิงก์มา อยู่เลนวาล็อกแม่งน่าสงสารที่ไหนโดนกดยับเลย ทำไมกูโดน skill อยู่คนเดียววะ
โชคตามันนำพาให้พี่โดนคนเดียวไม่เอา
โชค โชคชะตาที่ดี อืม
อุ้ยเหี้ยกูตายเลย
อยากเล่น Warhammer เบอร์ไอ Vermintide ภาคสอง
เล่นสิ
อยากเล่นวอร์แฮมเบอร์ เวอร์มินตัน
นะ
วิมเบิลดัน
เราจะคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะช่วงนี้
ใช่
แต่ละหล่อนเนี่ย
ภาษาเราอยู่
Live Live ใน YouTube แม่งลื่นกว่าใน Facebook เยอะเลย
ใช่ยูทูบคอมเมนต์
เปิด smoke เปิด smoke
เล่นในมา Insurgency เล่นเคาน์เตอร์เยอะ
โอ้อย่าเลย
ที่ปิดมันแจกเกมอะไรดู
ไม่รู้อะ
อ๋อมัน แจกโซนิคคอนเทีย
<laughs> สไน โอ้ ยิงสวนกันมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เนเจอร์แอนด์ดราก้อน
ได้ skill อย่างเดียวเลยเว้ย เรา Warlock ได้ ulti แล้วกันกู
อ่ะเกมค้าง The Hell
เกมดี
เกมดีจริงๆอ๋อไม่ได้เกมค้างเกม สลับฝั่ง
เห็นเกม Discord มันมีเกมใหม่มาด้วยไอ้ไอ้บล็อกอะไรนั่นน่ะ บล็อกไอโอไหนลองเล่นดิ
เอ้ยเพื่อน
สรุปคือกูยังไม่ได้เจอกับไอ้น้องลูกซองเหี้ยนั่น
ไม่ได้เจอแล้ว
เออ
ก็ตาไม่นำพาอย่างนี้แหละ
ซองเออ
ไวอย่างกระดิ่ง
ก็ลิงอะ
โอ้
โอเค กดล่างกระจุยกระจาย
โอ้ย
ชั่วโมงหนึ่ง เละเละขี้ไอสัตว์
พูดถึงใคร
ขี้
เกมแบบนี้เป็นขี้
โดน
โดน
โดนโดนนั่นแหละ โอ้ย โอ้โหตกสะดุ้งเลย
หัดเล่น Warzone
หัวโย่เลย
หัวโยกจริง
แม่งมาแม่งมาเต็มเลยวะ ตีป้อมไม่ได้
มาทำไม
อ่ะตายไปซะมึง
โอ้มองไม่เห็นด้วยโอ้ยโดนจริง โอ้ย โอ้ย <laughs> แม่งเอ้ย
ทำไมเสียงมันรู้สึกเหมือนสิ้นหวังโอ้ย
<laughs> มันโดน
ไม่เอา
เกมใหม่
สิ้นหวังจริง
ไม่
เกมใหม่ใน Discord อะไอ้เพื่อนเกมใหม่ใน Discord มันคือเกมอะไรรู้ไหมมันคือเคาน์เตอร์แบบมุมมองด้านบนเว้ย
ไอ้นะ เคาน์เตอร์แบบหมวกข้างบน
เออ
โอเค
อุ้ยใบว่ะ
บ๊ายบาย
โดนไม่เป็นไร โดนไปกลับได้กลับได้
โดน
เวลายังได้อยู่ ยังได้กันอยู่อะ แบบมาเธอแม่งออกไปมันออกตา
โอ้ยไป อุ้ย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 
เหี้ยเปิดอติไล่อะไรสัตว์
อุ้ยอุ้ย
วิ่งได้วิ่งไปเลย
เห็นนะ
กูดาว
วันวันหลอกเมียติไอ้สัตว์วันหลอกเมียติจะแม่พ่อมึงเหรอ
ตุ้ม ทีเดียวเคลียร์ทุกอย่าง ระเบิดลูกแมงมุมแรงอีก
โอ้โหโอ้โห
เอ้ยอย่าลืมบิงไอ้นี่บิงใบด้วยอย่าลืมชา
เหี้ยเพื่อน ไม่มา ไม่ได้ออก
สิบห้าทีอ๋อไม่ถึง
ไม่ถูก
ออกแล้วนี่ออกแล้วห้าที
ไม่เทียง นะเหรอชะ
ซื้อได้แล้วเอ้ย
เอ้ยไม่ซื้อเลย
ได้
เอาป้อมก่อน
ไม่ตายเออตาย
อืม ทำไมเกมนี้มัน smooth จังวะ smooth จนน่ากลัว
มันมันมันผิดวิสัยอะพี่
เออมันมีนิสัย
ปกติปกติ
มัน smooth จนน่ากลัว
ปกติต้องลำบากกว่านี้
ใช่มันลำบากเลย มัน smooth จนแบบว่าจะจะเกิดการ comeback ป่าวะ
มันดูราบรื่นกันไปอย่างเงี้ยเหรอ
มันมีนะเว้ยเกมไหนที่มันรู้เดินแบบดูล่ำเดินไปแล้วก็แพ้ไอ้สัส
โอ้ตกใจอืมเพื่อน
เอ้ยทำไรเอ้ยทำไร จะตายนะ
เดี๋ยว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 
พี่กูไปเคลียร์กองหลังให้แต่ โอ้ย
เคลียร์ไปสิ
มึงมาช่วยกูเฮียกูเอามาตัวเดียวกูสองตัวสามตัว
ช่วยทำไมมันไม่อยู่ได้
แม่งเลี้ยงเลี้ยงคนด้วยลำแข้ง
ไม่เห็นว่าอยู่ได้ก็เลยปล่อย
เลี้ยงคนด้วยลำแข้งกันชัด ว่าหลอกคิวนะดิพ่อเอ้ยเออไอสัตว์คิวตัวเอง ไม่เป็นไรอยู่กูอยู่ข้างมันได้คิวด้วย อีกหลายเล่น
โอ้โห โดน โอ้ โอ้โหไม่ทัน ไปไปไป
มันไม่มีขึ้น
ใช่มันไม่มีคลื่น
มันจะเก็บทวนทุกไฟไม่ได้ เนี่ยแมงกุมก็แพ้กูด้วยเอ เหลืออะไรให้ชนะเลนบ้างวะเนี่ยแมงมุมเนี่ย
ทีมเราแม่งไอ้เหี้ยหิวสองตัวสบายใช่ไหมเลือดลดปุ๊บไอ้เหี้ยเพื่อนหิว ไล่ไถ่แม่งทุกป้อม
ได้ไหมวะ
ไปเอาโรชาร์ได้ต่อไหมพี่
อืม
อยู่ในล่างอะ
โอ้โหไม่ทัน
โอ้เห็นไหมคว้ากันมาขนาดนี้เหี้ย แล้วแบบไม่รู้ชัดๆเลย
มีซูดแค่ตัวเดียวที่ไม่มาช่างแม่ง มาก็ไม่มามีค่าเท่ากันเลยสัตว์
กูไม่เอานะกูรอดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บเอง กูไม่น่ารอดเพราะหลายรอบแล้วกันไอ้เหี้ยแม่งไปแต่ผม กิมสโตกแม่งอิ่มผมอยู่ เพราะเพราะไอ้ต้นเกมไปกดมันเยอะ เราไม่มี damage หรือไม่มีอะไรมันมันนานจังวะ
ไม่มี damage ตัวกูถึก
เลยถึกอย่างเดียวจริงๆเลย เฮียโดนว่ะกลาง กลางแตกโดนว่ะ ช่วยไหม
อืมช่วย
เดี๋ยวผมผม warp ลงแม่งหนีกันหมดเลยสัส เดินล่าเดินล่า เฮ้ย อุ้ยกูเกือบอันตีแล้วเมื่อกี้นี้
มันใช้อันตีไปเยอะเอาข้างล่างตาย เกิดขึ้นได้ไง
สวัสดี กูยืนสู้เลยแต่ เรียบร้อย เรียบร้อยเละ เอาเลย
มานาหมด
เดี๋ยวผมออกเมนต้าแล้วเฮียผมรำคาญว่ะ เฮียแม่งใบ้แต่กูไอสัตว์กิมไอเวน
โอ้
เฮ้ยพวกโดนข้างหลังว่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้น
เราจะมีจะมีรูป
โอ้ฟุก
เราจะเป็นรูปพี่คิมอ่ะหันมา first time bro จำจำจำได้ไหมที่มันมี first time เหรอจะเป็นรูปพี่คิมไง
โอ้ ขนลุกเลย
first time เหรอ
คนทำเหรอ โอ้โหหนังไก่ขึ้นเลยเมื่อกี้ ไม่เอานะไม่เอาไม่เอา
แค่หนังไก่ขึ้นอย่างเดียว
หนังไก่ขึ้นพอแล้ว อย่างอื่นไม่ต้อง
ฝั่งมันมีแค่ตัวร่างปลอมบ่วะ ไม่มี
เอาจับทาง
ใครสนใจเกมเจ็ดสิบนาที
เฮ้ยอย่าเลยพี่
เจ็ด เจ็ดสิบนาทีเหรอ ลากงอกอ่ะ
อะไรทำอะไรไอ้ทำอะไรพวกมึงทำอะไร
นากากูทำได้
อย่าเลยกูไหว้เลยไอ้สัส
โอ้ยโดนยิง
มีแค้นส่วนตัวมันไส้ไปกูนะ
เทสกอร์สวยว่ะ ค่าหนึ่งตายหนึ่งสิบเอ็ด
มีแต่ซับจริงๆ
โอ้ย สะดุ้ง
จิ้งจกสะดุ้งปี
เออสะดุ้งธรรมดาพี่สะดุ้งธรรมดา
อ๋อสะดุ้งธรรมดา กลางต่อ
ไหว
พอล็อกมั่งหรอหลอกกูโดน อีเหี้ยวะล็อก
โอ้ยยิงกัน พี แอล
เอายันป้อมอะ ไปดิไปดิ ไม่ต้องเอาเลยเออ กูจะบอกเลยกูไม่เข้าเลยสัตว์ไม่มีเลือด ราบรื่นแปลกๆมันจะ comeback นะจริง
นี่ comeback ชัวร์เลย
โอ้
ยาว
กูว่าถ้าถ้าเราไปอยู่ตอนนี้กูว่ามัน comeback นะไอ้เหี้ยที่มันที่มันแค่ไม่มีของเฉยๆนะ
ถ้าอย่างนั้นต้องลอง
ลองทำเหี้ยอะไรพี่
ต้องลองต้องลอง <laughs> เกือบตาย
ไม่ซื้อเกิดกันไปเป็นแถบแล้วมีตังค์ซื้อเกิดเลยมาฆ่ากูตัวเดียวไอ้สัส เอาฆ่ากูกับทีมตะคิมมีตังค์ซื้อเกิดอะไรเงี้ย
เท่าไหร่
ไม่รู้ว่าเยอะ
เหี้ยค่ากูพันพันเจ็ด ค่าปูไปเมื่อกี้พันเจ็ด
เยอะ ไม่รู้อะไรแต่รู้ได้แต่รู้คำเดียวว่าเยอะ โอ้แค่นี้มันก็เดฟขี้แตกขี้แตกแล้วพี่เอ้ย
ไอ้มันก็เด็บได้
หืม
ลูน่าเด็บได้
ไอ้เหี้ยคอกเวิร์กกูแม่งพยายามชิบหายเลย
โอ้โหหลบอยู่หลังศพ จัดเลินนะ
มูนบีมใครวะไอคนที่เล่นแต่นี่ปะ
อีฟไปจัด
แรปเปอร์ติดจัด
อ๋อ
ไอ้จัด
แต่พี่โดนชวนเล่น
เปล่าๆเห็นออนไลน์เห็นออนไลน์รัวๆเลย ปกติไม่ค่อยออนไลน์เลย
ต้องดูก่อนว่ามันเล่น เดี๋ยวเมียมาเล่น
เมียเมียมันคืออีฟถูกไหม
ถูกต้อง
แต่ใช้แต่ใช้ไอดีเดียวกัน
ถูกต้อง
ใช่
ว่า
ใช้เครื่องเดียวกันด้วย
ไอดีอะไรไอดีครอบครัว เน้น family
ครอบครัวสัตว์
Family
family
โรชานไหมอีกรอบนึง
อืม
จะจะจบง่ายเลย
จะดีอ่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยโรชานมีมีไม่ดีด้วยพี่ มึงมีชีวิตหนึ่งไอ้สัตว์
ของกูเต็มแล้วอะ มึงดูดิ ไม่เหลือช่องแล้ว
ก็ให้คนอื่นถือดิ ซูดก็ถือโอ้โหเหี้ยกูกูกูอย่าบอกว่าซูดถือได้มึงดูซูดมันของดิพี่ ไอ้สัตว์ ซูดเดนละสองอันเลยแต่
<laughs> เซตนิ่งๆ
แล้วไปบวกไม่มีผมอะนะ
ทำไม เซตนิ่งๆเลยนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ย รับ
ได้ไหม
ได้สี่ห้าตัว เซตแบบเซตเงียบๆเลย
เซตเซตยอ
เสร็จจอ
อืมรำคาญ